สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ Mecha Anima ช่องที่เราเกี่ยวกับสัตว์หายากสัตว์แปลกสัตว์อันตรายฉลามคราวนี้มีพวกสัตว์ลับมาด้วยพวกติดมันด้วยนะครับแต่คราวนี้กลับมาสู่ฉลามเหมือนเดิมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปทำฉลามเอ่อทั้งเจ็ดเหงือกหกเหงือกพันเล็กนะครับ คราวนี้เป็นฉลามหกเหงือกตัวใหญ่มากนะครับ Bluntnose Sixgill นะครับหรือแปลไทยตรงๆคือฉลามจมูกทู่หกเหงือกก็ดูจากหน้าของมันเนี่ยหน้าของมันไม่ได้แหลมเหมือนฉลามทั่วไปนะครับหน้ามันจะทู่ๆหน่อยนะครับมันถึงเรียกว่า Bluntnose Sixgill Shark นะครับ เป็นสายพันธุ์ฉลามหกเหงือกที่มีขนาดใหญ่มากตัวหนึ่งนะครับโดยฉลาม Bluntnose Sixgill นั้นก็เป็นฉลามดึกดำบรรพ์นะครับ เป็นสายพันธุ์ฉลามโบราณเลยดูจากหน้าก็รู้แล้ว ตัวเนี้ยปรากฏตัวในสารคดีบ่อยพอสมควรนะครับแล้วเป็นฉลามน้ำลึกที่หลายคนรู้จักพอสมควรและในมุมมองผมเนี่ยนี่คือฉลามที่มีดวงตาน่ากลัวน่าขนลุกที่สุดที่เคยดูมารูปร่างไม่นับถ้าเกิดรูปร่างอาจจะเป็นฉลามกอบลินที่ดูน่ากลัวแต่ดวงตาของมันเนี่ย ดวงตาโตของมัน ตาดำกลมๆของมันเนี่ยมันดูหลอนแปลกๆอ่ะมันเหมือนมันไม่ใช่ตาจริงอ่ะมันเหมือนตาเทียมอ่ะตาของฉลาม Sixgill ตัวเนี้ยโดยมันเป็นฉลามในตระกูลฉลามวัวนะครับแน่นอนว่าจุดเด่นของมันตามชื่อก็คือมันมีเหงือก หกเหงือกในแต่ละข้างนะครับ มีหัวค่อนข้างจะกว้างมีฟันล่างสีเหลืองที่เหมือนหวีนะครับและหางที่ค่อนข้างจะยาวโดย Bluntnose Sixgill เนี่ยเป็นฉลามที่มีขนาดใหญ่กว่าสายพันธุ์ Sixgill ทั่วไปนะครับ และก็นับว่าเป็นหนึ่งฉลามที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยและเป็นฉลามที่อยู่ได้หลายที่ทั่วโลกนะครับทั้งในทะเลเหนืออากาศอุ่นเขตร้อนนะครับโดยมีร่างกายของมันเนี่ยคล้ายคลึงกับฉลามโบราณเมื่อประมาณสองร้อยล้านปีก่อนในยุคไทรสิกนะครับโดยจุดเด่นคือมีจมูกที่ทื่อมีครีบหลังครีบเดียวนะครับสีผิวสีเข้มตั้งแต่สีน้ำตาลแกมเทาไปถึงสีดำที่ด้านหลังนะครับดวงตาของมันสามารถสะท้อนแสงเป็นสีเขียวสดใสได้นะครับแต่ตาปกติของมันโคตรน่ากลัวนะครับโดยชื่อ common name ของมันเนี่ยมันมีหลายชื่อนะจริงๆนอกจากฉลาม Bluntnose Sixgill เนี่ยมันก็ถูกเรียกว่าอ่า Atlantic Mud Shark Brown Shark Bulldog Shark ฉลามบูลด็อกหมาเหรอวะ Bulldog Shark Bull Shark เอ๊ะมันชื่อเดียวฉลามวัวนี่วะ Cow Shark ฉลามวัววัวตัวเมียนะ Grey Shark Sixgill Cow Shark นะครับแต่พอมี Sixgill หลายพันธุ์ด้วยก็เลยเรียกเป็น common name ตรงๆว่า Bluntnose Sixgill นะครับโดยลักษณะนิสัยของมันเนี่ยชีววิทยาของมันเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดอะไรขนาดนั้นนะครับถึงแม้จะเป็นฉลามที่ถูกถ่ายทำได้บ่อยแต่เพราะว่าช่วงชีวิตของมันเนี่ยมันใช้ชีวิตในน้ำลึกซะมากกว่านะครับโดยลักษณะของมันเนี่ยที่บอกไปว่ามีหกเหงือกนะครับซึ่งฉลามหกเหงือกเนี่ยมักมีในฉลามโบราณนะครับและมีดวงตาโตที่ก็จะโปร่งแสงและครีบหลังที่มีครีบเดียวเนี่ยมันก็อยู่บริเวณใกล้ๆกับโคนหางของมันนะครับครีบหลังมันจะเกยไปด้านหลังของตัวมันเลยนะครับถึงแม้ปกติมันจะว่ายน้ำช้าแต่ว่ามันก็ยังเป็นนักล่านะครับแต่ที่อย่างนั้นถึงแม้มันจะเป็นฉลามที่สายพันธุ์ใหญ่แต่มันก็มีนักล่าที่ล่ามันอยู่นะครับตั้งแต่สิงโตทะเลสเตลล่ามันก็เคยล่ามันมาก่อนนะครับวาฬเพชฌฆาตก็แน่นอนแหละไอ้นี่มันกินทุกอย่างนะครับที่มันว่ายในทะเลนะครับ รวมถึงฉลามขาวก็เป็นนักล่าด้วยนะครับโดยขนาดปกติเนี่ยมันสามารถโตได้ถึง ห้าจุดห้า เมตรและเคยมีใหญ่ที่สุดที่เคยเจอมาถึง แปด เมตรนะครับเรียกว่าใหญ่กว่าฉลามขาวอีกอะ แต่โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดเอาขนาดทั่วไปที่เคยเห็นเนี่ยตัวผู้ที่โตเต็มที่เนี่ยจะมีความยาวเฉลี่ยประมาณ สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดสาม เมตร ในขณะที่ตัวเมียเนี่ยจะใหญ่กว่าหน่อยนะครับประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่จุดสอง เมตรนะครับ น้ำหนักเฉลี่ยประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัมนะครับตัวมันยาวแต่อาจจะไม่ได้แบบมีร่างกายที่ตัวอ้วนๆหรือว่าป้อมๆเหมือนฉลามขาวนะครับเพราะฉลามขาวเนี่ยแค่ ห้าหก เมตรเนี่ยก็น้ำหนักเกินตันนะครับโดยการกินอาหารของมันนะครับด้วยความที่มันเป็นฉลามตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นฉลามที่ประสบความสำเร็จอย่างมากด้วยน่าทำให้อาหารของมันเนี่ยค่อนข้างจะมีหลากหลายนะครับ ประมาณว่าอาหารของมันเนี่ยก็จะเป็นไปตามสถานการณ์ในตอนนั้นนะครับ โดยปกติมันจะเคลื่อนไหวช้าๆแต่เวลาล่าเหยื่อบางครั้งเนี่ยมันก็จะว่ายด้วยความเร็วสูงเพื่อไล่จับเหยื่อนะครับเหยื่อของมันที่บอกไปก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับทั้งปลาขนาดใหญ่ปลากระเบนปลาหมึกกุ้งปูแม้กระทั่งแมวน้ำด้วยแมวน้ำพันธุ์เล็กนะครับรวมถึงฉลามอื่นๆที่ตัวเล็กกว่ามันนะครับนั่นทำให้ฉลามพันธุ์นี้เนี่ยค่อนข้างเป็นฉลามที่มีความเสี่ยงน้อยเวลาขาดแคลนอาหารเพราะอาหารของมันนั้นหลากหลายนะครับอย่างอย่างตัวอย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เนี่ยในการจับตัวอย่างฉลามซิสกิล ยี่สิบแปด ตัวในช่วงเวลานั้นเนี่ย ก็เพราะว่าในกระเพาะอาหารของมันเนี่ย มีทั้งแบบปลากระดูกอ่อนปลากระดูกแข็งสัตว์เลี้ยงนมทะเลสัตว์มีกระดูกสันหลังหลายชนิดนะครับ โดยการสืบพันธุ์นะครับสัตว์พันธุ์นี้ก็ยังคงสืบพันธุ์เหมือนสายพันธุ์ซิสกิลตัวก่อนนะครับนั่นคือ Ovoviviparous นะครับนั่นคือเป็นการฟักตัวอ่อนไว้ในร่างกายของมันนะครับและและอาจมีลูกในท้องได้ถึง ยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยแปด ตัวนะครับเดี๋ยวลูกที่เกิดใหม่มาเนี่ยก็จะมีความยาวประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ยาวที่สุดที่เคยเจอก็คือ แปดสิบสอง เซนติเมตรและพอลูกออกมาเนี่ยสีของมันเนี่ยจะแตกต่างจากตัวพ่อแม่นะครับเพื่อใช้ในการพรางตัวโดยใส่ที่มันออกลูกมาเยอะขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าอัตราการตายของมันค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เป็นลักษณะธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทั่วไปที่ออกลูกเยอะนะครับอย่างพวกเต่ามะเฟืองหรือแม้แต่ไอปลาโมลาโมล่านะครับเจ้านั้นเนี่ยหลายร้อยล้านตัวนะโมลาโมล่าเนี่ยแต่ถึงแม้เราจะพอรู้จำนวนลูกของมันเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบเวลาตั้งท้องที่แน่ชัดนะครับแต่คาดว่าน่าจะมากกว่าสองปีนะครับโดยเทียบกับฉลามสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันสายพันธุ์อื่นนะครับที่พอศึกษามาแล้วโดยสถานที่ที่มันกระจายอยู่นะครับนับว่าเป็นฉลามที่มีแหล่งเพาะพันธุ์แหล่งที่มันอาศัยอยู่เนี่ยหลายที่ทั่วโลกมากน่ารวมถึงประเทศไทยด้วยในภาคใต้นะครับโผล่ทั้งอ่าวไทยและอันดามันเลยนะครับเรียกว่า เป็นฉลามน้ำลึกที่ก็โผล่ในบ้านเราได้ด้วยนะครับ โดยมันกระจายไปทั่วโลกในน่านน้ำเขตร้อนและอบอุ่นบ้านเราก็ประมาณนั้นนะครับโดยมันเนี่ยโผล่ละติจูดประมาณ หกสิบห้า องศาเหนือถึง สี่สิบแปด องศาใต้ในมหาสมุทรแอตแลนติก อินเดียและแปซิฟิกรวมถึงพบเห็นนอกชายฝั่งอเมริกาเหนือและใต้ตั้งแต่นอร์ทแคโรไลนาไปจนถึงอาร์เจนตินานะครับและจาก阿拉สกาไปจนถึงชิลีนะครับในบริเวณมหาสมุทรแอตแลนติกตะวันออกและบางครั้งก็จับได้ตั้งแต่ไอซ์แลนด์จนถึงนามิเบียนะครับ ส่วนในเขตอินโดแปซิฟิกนั้นมันก็เคยเจอจากมาดากัสการ์ทางเหนือไปถึงญี่ปุ่นนะครับและยาวไปจนถึงฮาวายด้วยนะครับรวมถึงก็เจอในเขตเมดิเตอร์เรเนียนด้วย โดยพบได้ในกรีซและมอลตานะครับ โดยทั่วไปปกติเนี่ยที่ที่มาอาศัยเนี่ยมันจะอยู่ก้นพื้นมหาสมุทรนะครับโดยเป็นจุดที่มีแสงน้อยในความลึกประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรนะครับโดยจะใส่ในบริเวณไหล่ทวีปชั้นนอกแต่บางครั้งมันก็ขึ้นมาบริเวณผิวน้ำนะครับ แล้วก็เป็นฉลามที่ปรับตัวได้เก่งมากเพราะบางทีเนี่ยมันก็อยู่ตั้งแต่ผิวน้ำศูนย์เมตรไปจนถึง สองพันห้าร้อย เมตรเลยนะครับโดยฉลามซิสกิลตัวเล็กเนี่ยพวกรุ่นเด็กเนี่ยจะว่ายใกล้ชายฝั่งเพื่อหาอาหารซึ่งก็ไม่แปลกที่สารคดีเกี่ยวกับฉลามซิสกิลเนี่ยตัวมันจะไม่ใหญ่มากนะครับตัวพ่อตัวแม่มันจะอยู่น้ำลึกนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยระดับน้ำตื้นเพียงสิบสองเมตรก็เจอมันแล้วนะครับโดยพวกโตเต็มที่เนี่ยจะอยู่ในความลึกจะอยู่ในความลึกมากกว่าหนึ่งร้อยเมตรและมันจะขึ้นมาใกล้ผิวน้ำในตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับพวกโตๆเนี่ยอย่างในข่าวเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็มีการพบฉลามพันธุ์นี้เนี่ยที่ระดับความลึกสองร้อยห้าสิบเก้าเมตรในฟิลิปปินส์นะครับในวันที่สองธันวาคมปีสองพันสิบเจ็ดซึ่งเป็นครั้งแรกที่พบฉลามซิสกิลในน่านน้ำของฟิลิปปินส์นะครับโดยฉลามพันธุ์นี้เนี่ยดูจากพฤติกรรมเนี่ยก็น่าจะเป็นฉลามพวกสายพันธุ์อพยพนะครับเหมือนพวกฉลามวาฬนะครับมันก็อพยพไปหลายที่เพื่อหาอาหารได้มากขึ้นนะครับแต่ก็น่าเสียดายที่ถึงแม้ใน map แผนที่ที่เจอในวิกิพีเดียเนี่ยมันจะมีในไทยด้วยนะครับแต่พอผมหาข้อมูลใน Google เนี่ยมันก็ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับฉลามหกเหงือกในประเทศไทยนะครับแต่เหมือนว่ามันน่าจะเคยเจอแหละในประเทศไทยนะครับบริเวณภาคใต้นะครับโดยการสำรวจประชากรของมันรวมถึง ปฏิสัมพันธ์ของมันระหว่างฉลามซิสกิลกับมนุษย์นะครับฉลาม Bluntnose Sixgill นั้นเนี่ย ปกติมันก็ไม่สนใจคนนะครับถึงแม้จะเคยมีรายงานการโจมตีของมันเมื่อนานมาแล้วตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับโอ้โหหลายร้อยปีเลยนะครับที่มันโจมตีคนนะครับแต่ในความเป็นจริงฉลามสายพันธุ์นี้เนี่ยไม่ค่อยแคร์คนเท่าไหร่นะครับคือนักดำน้ำเนี่ยสามารถว่ายน้ำไปกับมันได้ ในเขตแปซิฟิกของแคนาดาเนี่ยมันก็จะมีฉลาม Bluntnose Sixgill ที่เป็นพวกตัวยังไม่โตเต็มที่ว่ายอยู่นะครับก็มีคนไปว่ายน้ำกับมันได้มันก็ไม่แคร์เท่าไหร่นะครับและบางครั้งมันก็สนใจด้วยมันก็ว่ายน้ำอย่างช้าๆมาเหมือนมาตรวจสอบน้ำน้ำไงมันก็สงสัยว่าไอ้นี่มันตัวอะไรวะหรือหรือไม่แต่บางครั้งมันก็สนใจพวกนักเล่นเซิร์ฟกระดานโต้คลื่นนะครับโดยไม่มีลักษณะของว่ามันจะตั้งใจโจมตีหรือก็ตามนะครับมันแค่สงสัยเฉยๆมันว่ายเหมือนช้าๆนะครับ และมันก็ไม่ได้มีพฤติกรรมการกัดเหมือนฉลามขาวที่เวลามันสงสัยอะไรเนี่ยมันจะแทะก่อนนะครับเพื่อรู้ด้วยว่ามันคืออะไรนะครับเพราะฉลามมันไม่เหมือนคนคนมีมือฉลามมีมือสิ่งที่สัมผัสให้รู้ว่ามันเป็นของที่กินได้หรือไม่ได้เนี่ยคือปากของมันนะครับ แต่แล้วก็ตามเนี่ยถ้าเกิดมันโดนรบกวนมากๆเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดมีคนไปว่ายน้ำกับมันมากเกินไปเนี่ยมันก็เลือกจะหนีนะครับก็เลือกหนีไปยังน้ำลึกแทนนะครับก็เรียกว่าแม้มันจะเป็นฉลามสายพันธุ์ใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ได้ดุร้ายอะไรมากถึงแม้มันจะเป็นนักล่าด้วยก็ตามนะครับแต่แล้วก็ตามมันก็ยังถูกคุกคามอยู่ดีนะครับ ไอ ยู ซี เอ็น ปัจจุบันนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้จะถูกคุกคามยังไม่ถึงขั้นใกล้สูญพันธุ์นะครับเนื่องจากมันว่ายน้ำช้ามันก็มักจะไปติดอวนนะครับมันก็จะตายด้วยเครื่องมือประมงซะมากกว่าและพอมันตายเนี่ยชาวประมงก็ไม่กะจะทิ้งมันนะเขาก็เอาเนื้อมันเนี่ยไปทำปลาป่นนะครับทำเนื้อเป็นเนื้อสดแช่แข็งเป็นปลาเค็มบ้างนะครับหรือไปลมควันด้วยนะครับเพื่อส่งออกไปยังตลาดยุโรป หรือบางทีก็ใช้ทำน้ำมันตับด้วยนะครับ ไปหาสัตว์ด้วย มันก็ดูจะมีประโยชน์เลยนะครับ แต่น้อยมันก็ไม่ใช่สัตว์เศรษฐกิจนะครับ เพียงแต่มันมาติดอวนตายเองนะครับ แต่ในสมัยก่อนเนี่ยฉลาม Sixgill เองเนี่ยก็เคยถูกนำมาเป็นเหมือนสัตว์เศรษฐกิจนะครับ ประมงพาณิชย์ในยุคสมัยก่อน อย่างที่บอกไปข้างต้นว่ามีการนำมาทำน้ำมันตับปลานะครับ เอาฉลามหกเหงือกมาทำน้ำมันตับปลานะครับ โดยการประมงฉลาม Sixgill เนี่ยก็จบลงในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็คือเป็นการห้ามตกมันโดยตั้งใจอ่ะ ห้ามตกมันโดยเจตนา ห้ามจับมันนะครับ เพราะเนื่องจาก ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ยก็กังวลว่าตัวเนี้ยอาจจะสูญพันธุ์ได้ ซึ่งก็ถือว่า ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ยก็ดำเนินการได้เร็วนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยสถานะของมันเนี่ยยังใกล้ถูกคุกคามอยู่นะครับ ยังไม่ถึงขั้นว่ามันสายเกินไปแล้วนะครับ โชคดีที่มันเป็นฉลามน้ำลึกด้วยนะครับ ถึงแม้ตัวลูกของมันเนี่ยมันจะอยู่บริเวณน้ำตื้นก็ตาม แต่เพราะมันเป็นฉลามน้ำลึกเนี่ยยิ่งเป็นทะเลมหาสมุทรกว้างใหญ่เนี่ยเราก็ไม่สามารถคาดการณ์ประชากรของฉลามสายพันธุ์นี้ได้นะครับ นั่นทำให้มีการประเมินแบบคร่าวๆว่าน่าจะมีประมาณ แปดพัน ตัวนะครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่ตัวเลขที่แน่นอนอยู่ดีนะครับ แล้วนี่คือเรื่องราวของฉลาม Bluntnose Sixgill นะครับ ถ้าเกิดแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ถ้าเกิดผมพูดเร็วเกินไปก็ขออภัยด้วยเช่นกันนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับฉลามสายพันธุ์นี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นฉลามเจ็ดเหงือกพันธุ์ใหญ่นะครับ เพราะก่อนเนี่ยผมทำฉลามเจ็ดเหงือกพันเล็กใช่ไหม ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Broadnose Seven Gill Shark นะครับ ที่มีหน้าตาคล้ายกับ Bluntnose Sixgill เช่นกันนะครับ แต่ตัวนี้มีเจ็ดเหงือกเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ